กินยาแก้ปวดแต่ทำไมยังปวดอยู่มันเป็นเพราะแบบนี้ค่ะเวลาที่เรากินยาแก้ปวดนะคะนอกจากมันจะส่งผลนะคะไปสะสมที่ตับแล้วนะคะถ้าเกิดเรากินยาแก้ปวดนานๆเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อคุณมีภาวะการอ่อนแรงได้ด้วยแล้วเวลาที่เรากินยาแก้ปวดหรือแก้อักเสบเนี่ยค่ะมันเป็นการไปตัดวงจรเรื่องของลดระงับอาการปวดเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าร่างกายคุณไม่ได้บาดเจ็บเยอะนะคะเวลาที่คุณกินยาแก้ปวดไปอ่ะแล้วร่างกายเนี่ยระหว่างเนี้ยมันซ่อมแซมตัวเองได้มันก็จะหายทันที่ยาลดปวดคุณหมดฤทธิ์แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอาการนั้นอ่ะมันบาดเจ็บเกินกว่าที่ร่างกายมันจะซ่อมได้เองพอหมดฤทธิ์ยาแก้ปวดเนี่ยไม่ว่าคุณจะกินไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หรือเป็นเดือนนะคะมันก็จะไม่เห็นผลค่ะเพราะว่าปัญหาจริงๆมันไม่ได้ถูกแก้ไขนั่นก็คือปัญหาเรื่องของโครงสร้างนั่นเองนะคะเช่นอะไรบ้างถ้าเกิดคุณมีอาการเรื่องของไหล่อักเสบถ้าเกิดไหล่คุณยังห่ออยู่นะคะการฉีกหรือการเสียดสีของไหล่มันก็ยังมีอยู่ถ้าเกิดคุณไม่ได้แก้ตรงนี้การกินยาหรือการทายามันก็แค่ช่วยบรรเทาหรืออาจจะไม่ดีขึ้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่จะช่วยคุณได้มากเลยนะคะก็คือเราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะอันดับแรกเลยนะคะเราจะต้องปรับพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นท่านั่งท่ายืนท่าเดินนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งที่มีผลต่อร่างกายของคุณมากๆเลยก็คือเรื่องของจิตใจค่ะคุณรู้ไหมคะว่าความเครียดความกังวลเนี่ยที่คุณมีนะคะมันส่งผลทำให้อาการปวดกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันยิ่งเป็นเยอะขึ้นวิธีการนะคะให้คุณนอนพักนะคะก่อนนอนเนี่ยให้ทำสมาธินะคะมันก็จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยฮีลดีขึ้นแล้วก็ช่วยลดความเครียดได้ค่ะความรู้นี้นะคะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณมีปัญหาอาการปวดคุณรู้ไหมคะว่าปัญหาเรื่องของปวดเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายเลยถ้าเกิดใครสนใจนะคะอยากรู้และอยากดูแลตัวเองในเชิงลึกจะดูแลยังไงจะป้องกันยังไงนะคะสอบถามเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์นะคะก็สามารถสอบถามมาได้ที่ inbox ใน Facebook นะคะหรือที่ ไลน์ แอดครูตุ๊กได้เลยค่ะ